สวัสดีค่ะ หายไปสักนานเลยนะคะสำหรับ Open Box Monday ของอุ้ม pannitap blog นะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันนะคะกับ เซตแปรงนะคะแตรนแตรนแตรนทั้งเซตนะคะ เอ๊ะทำไมวันนี้เหอะเราใช้ไปแล้ว เพราะว่าเคยไลฟ์ไปแล้วสำหรับเซตนี้นะคะ แล้วก็มีชิ้นหนึ่งที่ลืมเอาไปตอนนั้นที่เอาไปออสโลด้วยกันนะคะ ก็คือตัวแปรงตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละชิ้นกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้นะคะ ผิวหน้าอุ๋มลงมาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เหลือแค่การแต่งตา เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะมาใช้ palette นี้กันนะคะ Makeup Revolution Flawless Matte นะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด 32 สีนะคะ แต่ในเฉดต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะแต่งตากันวันนี้ด้วยแปรงใหม่ของอุ๋มนะคะ วันนี้นะคะก็มีแปรงเซตต่างๆมาให้ดู เริ่มจากตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้แอบดำนิดนึงอายจัง นี่นะคะ มาในกล่องอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือ มันอยู่นอกกล่องแล้วนะคะ เป็น Makeup Revolution Ultra Metal นะคะ Ultra Metal คือชื่อของแปรงเซตนี้ทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันนะคะ ชิ้นแรกคือ Ultra Flawless Powder นะคะ ตัวนี้คือสำหรับลงแป้งนั่นเองนะคะ ลงให้ดู เพราะว่าหน้าเริ่มมันจากความร้อนนะคะ เราก็ใช้วนกับแป้งได้เลยนะคะ แป้งที่มีอยู่ แล้วเราก็เอามา ลงที่ผิวของเรา มันเลิศมากเลย เพราะว่าแปรงนะนุ่มแบบนุ่มมากนะคะเป็นแบบขนแบบสังเคราะห์นะคะ แล้วก็พอปัดไปแล้วก็จะไม่มีเส้นใดๆทั้งสิ้น ปึ๊บสวยงามอ่ะมาต่อตัวที่2นะคะ อันนี้เป็น Ultra Flat Contour นะคะสำหรับตัวอันนี้นะคะ อันนี้คือได้ใช้ไปแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ Ultra Flat Contour ก็คือฟรึบฟรึบนี่ ใช้ทำอะไร ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ใช้ สร้างโครงหน้ายังมีสีอยู่ ใช้เข้าไปนะคะ นี่คือสร้างโครงหน้านะคะ ลากตามกรอบหน้าของเราเพื่อจะทำให้ เดี๋ยวหาก่อน มีไหมอ้าวมี อันนี้เป็น ใช้ตัวที่เราใช้ในการ shading ของเรานะคะ ไปได้ถึงสันจมูก แปรงนุ่มแน่นแบบว่า confirm เลยนะ confirm ความนุ่มแน่นเลยนะ อุ๋มก็ใช้แปรงอยู่หลายยี่ห้อนะคะ แต่ว่าตัวนี้แบบ โอเคอะดีอะ ต่อกันด้วย อันนี้เป็น Ultra Sculpt Blush นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เอาไว้อุ๋มไว้ปัดแก้มอะจริงๆแล้วมันอาจจะไปสร้างโครงหน้าก็ได้นะสำหรับปัดแก้มอุ๋มมี 2 ตัวนี้แนะนำนะคะ ก็จะมี Summer of Love นะคะ ตัวนี้เป็น bronzer ส่วนอันนี้เป็น Blushing Heart นะคะ วันนี้ใช้สีชมพูกันบ้างนะคะอันนี้คือความเงางามของแม่นางนะคะ อันนี้คือสี Peachy Keen อันนี้ซื้อได้ที่ Eve and Boy นะคะ เราก็ปัดนะคะ นี่เลยนะคะ มีความวาวมากๆนะคะ สวยนะคะนี่ก็คือ Peachy Keen นะคะ สี เป็นตัว Blushing Heart อันนี้แบบ300 กว่าบาท ซึ่งมันสวยมากนะคะ อย่าปัดเยอะเกินนะคะ น่าจะวาวอย่างนี้แบบที่อุ๋มเป็นอยู่นะคะ คือแปรงมันแบบเก็บฝุ่นได้เก็บสีขึ้นมาได้ดีมากๆนะอันนี้นะคะ ตัว Ultra Sculpt Brush นะคะ นี่เลยนะคะ ต่อกันด้วย Ultra Contour Foundation นะคะ ตัวนี้ก็คงแบบมันเป็นแบบลักษณะอย่างนี้นะคะ คงใช้ในการลงแบบตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นตัวเนื้อครีมอ่ะเราจะเป็นแบบปาดไปกับหน้านะคะ เข้ากับรูปทรงของตัวแปรง อันนี้คือ Ultra Point Crease Eyeshadow นะคะ ไว้แต่งตาของเราซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่นกับตัว Eyeshadow 32 สีของเรานี่ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ Revolution นะคะ Flawless Matte ตึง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 นะคะ 32 สี นี่นะคะคือ ตลับนะคะ แต่ละสีนะคะจะมี อย่างนี้นะคะ มีตัวกระดาษปิดอยู่อย่างนี้นะคะ ก็จะมีชื่อสีต่างๆ มากมาย ซึ่งสีน่ารักมาก สีแบบดี แล้วมันเป็นเนื้อ matte นะคะ เดี๋ยวจะลองแต่งแบบง่ายๆดูนะคะ ใช้สีอะไรกันดี เบจ สีเบจของตาทั้งหมดเลย อุ๋มขอใช้เป็นสีนี้นะคะ คือสีสว่างนะคะ เดี๋ยวให้ดูความติดของนางนะคะ พอลงสีแรกเสร็จนะคะ อุ๋มเลือกใช้เป็นสีแบบ น้ำตาลน้ำตาลแล้วกันนะคะวันนี้เป็นน้ำตาลแดงๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ไปช่วงหางตา คือแบบตัว pigment ของสีแบบชัดมากนะคะ จะให้ดูใกล้ๆนะว่า นี่นะคะ แค่นี้ก็สวยแล้ว แล้วก็ใช้แปรงนะคะ เล็กๆ เจ้าตัวนี้นะคะ อุ๋มแตะสีดำเลยนะคะ มันเป็นตัวที่แบบเข้าไปที่แบบ spot เล็กๆของเราได้นะคะ นี่แค่นี้ก็ได้เป็นแบบ soft smoky นะคะ ลงสีดำด้านล่างตรงนี้ นี่เลยนะคะ ขอแต่งอีกข้างแป๊บหนึ่ง
Down. We all get lost and we'll all be
แค่นี้เองนะคะ ก็เป็นลุคแบบง่ายๆเลยนะคะ ในการแต่งหน้าที่อุ๋มแบบแต่งประจำซึ่งในนี้นะคะ มีถึง 32 สีให้เลือกก็มีทั้งโทนสว่างโทนสว่างด้านบนนะคะ โทนนัวนัวสีแบบชมพูชมพูน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็ไปจนถึงสีพวกกลุ่มสีเทานะคะ แต่งหน้าได้แบบล้านลุคนะคะ อันนี้นะคะคือตัว Flawless Matte นะคะ คือชอบมากเลยอะคือแบบปลื้มปริ่มมากๆสำหรับลุค matte matte แบบนี้นะคะ คือตอนนี้แบบทางสายแบบ ตะวันตกฝั่งนู้นอะฝั่งเมืองนอกเนี่ยเขาก็จะกำลังฮิตแนวแบบสี matte matte อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เล่นได้หลายลุคนะคะ นี่ก็สามารถจะเอาแบบสีจะบอกว่าใช้เขียนคิ้วยังได้เลย เพราะว่าน้ำตาลก็มีหลาย เพราะว่ามันเป็น matte เนี่ยเราเล่นอะไรได้หลายอย่างนะคะ ผมก็แบบใช้แบบ สีต่างๆในการแต่งหน้าไปในโทนต่างๆนะคะ บางทีก็พก palette เดียวนั่นแหละ เอาไปไหนไปกัน เพราะว่า เติมได้ทุกส่วนเลยยกเว้นแก้มอาจจะยากนิดนึงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้คมขึ้นก็ใช้แบบแปรงแบบนี้นะคะ
Seen the devil pass them by.
ก็คือสีดำ ตัวเข้มสุดอันนี้นะคะ
Has been led away.
นี่ก็เป็นทั้งรีวิวนะคะ แล้วก็ Open Box ไปในตัวเลยนะคะ ก็หวังว่าคงชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคงชอบ ทั้ง palette eyeshadow ตัวนี้แบบที่อุ๋มชอบ อันนี้อุ๋มไปเช็คราคาที่ EVEANDBOY นะ ประมาณ 600 690 บาทนะคะ ดีและคุ้มค่าเลยสำหรับตัว eyeshadow เอามาดูแปรงนะคะ แปรงที่เหลือเอาใส่กล่องให้หมดแล้วให้ดูนะคะ จะได้ดูสวยงามนะคะ 5 ชิ้น แปรงมี 5 นะคะ ราคาไม่ทราบจริงๆ เดี๋ยวลองเช็คได้ในเพจนะคะ อุ๋มใส่ชื่อเพจของMakeup Revolution ไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะคือแปรงทั้ง 5 ชิ้นนะคะ คือฟินมากๆ เพราะว่าอุ๋มชอบแปรงแต่งหน้าอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ตัว แต่ละชิ้นก็ทั้งนิ่มแล้วก็ตัวขนแบบหนาแน่นมากนะคะ ถึงจะเป็นสังเคราะห์เป็นขนแบบสังเคราะห์ก็ตาม แต่ว่าแน่นแล้วก็ ผิวใช้แล้วนิ่มมากๆนะคะ แล้วก็มีอีก 2 ตัว อันนี้เป็นที่ผมใช้ประจำนะคะ Blushing Heart นะคะอันนี้สี Peachy Keen แล้วก็ Summer of Love นะคะอันนี้เป็น bronzer นะคะสำหรับทาแบบให้มีความเป็นแบบผิวบ่มแดดเงาๆอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้โชว์แต่ว่าก็ครบแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็น Open Box Monday ของอุ๋มนะคะ วันนี้จะลงดึกนิดนึงนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมคลิก thumb up นะคะ จะได้มาดูกันบ่อยๆ แล้วก็กด subscribe เพื่อให้ติดตามกันได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ อุ๋มมีแฟนเพจของอุ๋มด้วยคลิปด้านล่างนี้เลยนะคะ pannitap Box นะคะ เข้าไปที่ Facebook นะคะ แล้วก็ search ว่า pannitap blog นะคะ หรือว่า Get the Look by PP นะคะ อุ๋มเองนะคะ ก็ยังไงไปเจอกันที่ Facebook ได้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว มีอะไรใหม่ๆคราวหน้าจะมาอัปเดตนะคะ สวัสดีค่ะ
We all go up and we all come down. We all get lost and we'll all be found in the middle of us. We'll all be found in the middle.